ท่านต่อมาค่ะท่านเลขานุการนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรสาครค่ะ ลำดับต่อมาลักษณ์ค่ะ ท่านต่อมาค่ะ
บริหารส่วนจังหวัดสมุทรสาครนะครับท่านสจทั้งสามท่านนะครับท่าน รองผมนายทิติปกรณ์พักคุโรนะครับผู้อำนวยการวิทยาลัย แล้วก็ต้องขอขอบคุณนะครับขอบคุณท่านท่านอุดมนะครับในโครงการ ให้ความอนุเคราะห์โครงการจัดหาครูระบบก็จัดการเรียนการสอนนะครับในระดับปวช
นะครับ จึงจึงต้องเป็นหน้าที่ของทุกคน กฎหมาย ส่วนองค์การบริหารส่วนจังหวัดของการส่งเสริมให้เยาวชนรู้ถึงกฎชนได้รู้จักคิดได้รู้จักตรึกตรอง รู้จักหลีกเลี่ยงและป้องกันตนมิให้กระทำผิด รวดเร็วทันใจครับ ก็บัดนี้ครับได้เวลาสมควรแล้วครับ ผมขอเรียนเชิญท่านอุดม ไกรวัตนุสรณ์ครับนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรสาครครับกล่าวเปิดโครงการส่งเสริมความรู้ด้านกฎหมายครับ
เรียนน้องที่เข้าร่วมโครงการนะครับรวมตลอดจน พี่น้องหมายนะครับเดี๋ยวเชิญท่านสจม่อนนั่งก่อนไหมครับ เดี๋ยวจะเป็นลม ใกล้ชิดกันในเรื่องการทำงานการสนับสนุนนะครับในการทำให้น้องๆมีความพร้อมมากขึ้นในเรื่องที่น้องๆสนใจนะครับแล้วก็ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยสามสิบแห่งนะครับ ของงบแต่อบจสามารถจะอุดหนุนให้กับสถานศึกษาได้ประมาณ
ไลค์กดไลค์
กดไลค์นะคะหนึ่งสองสาม
อ่าเอาเป็นจับมือชูพร้อมกันร้องเฮ้พร้อมกันหนึ่งสองสาม
มีเยี่ยมด้วย